ตอนที่สิบเอ็ดไม่มีวิทยุก็ฟังเพลงได้
เด็กๆจ๊ะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆลองเต้นตามกันด้วยนะจ๊ะ
เย้ ปันชอบเต้นครับ พอดีก็ชอบเต้นเหมือนกันนะ แล้วคุณครูจะเปิดเพลงจากไหนคะ หนูไม่เห็นคุณครูถือวิทยุมาด้วยเลยค่ะ
เปิดจากคอมพิวเตอร์นะจ๊ะ
คอมพิวเตอร์ใช้เปิดเพลงได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิจ๊ะ
นอกจากเปิดเพลงได้แล้ว คอมพิวเตอร์ยังสามารถใช้ดูหนังหรือเล่นเกมได้อีกด้วยนะครับ
เอาล่ะ ทีนี้ก่อนที่เด็กๆจะไปเต้นกัน เรามารู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งก่อนดีไหมคะ อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่า speaker หรือลำโพงนะคะ เราสามารถเปิด speaker โดยการกดที่ปุ่ม power แบบนี้จ้า แค่นี้เด็กๆก็สามารถฟังเสียงจากคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะจ๊ะ
เด็กๆรู้แล้วนะครับว่า speaker เปิดอย่างไร แต่พี่เมาส์ขอเตือนไว้นะครับว่าอย่าเปิดดังจนเกินไป เพราะอาจไปรบกวนคนข้างๆได้นะครับ เอาล่ะ วันนี้พี่เมาส์คงต้องขอตัวก่อนละ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ